เนี่ยปลูกก็แบบนี้
สวัสดีครับลุงหมูป้าตุ้ยพันธุ์ไม้ครับเดี๋ยวสาธิตให้ลูกค้าของเราดูนะตอนนี้
เห็นไหม ครับคุณไม่ถึง
อ่ะ ถ่ายเลยผมถ่ายวิดีโอ
อ่าโอเคเนี่ยเราก็มือกันอีกสองสองข้างดึงพวกออกเลยเนี่ยดินตัวนี้ดินนี่อย่าให้แตกเด็ดขาด
ครับ
อ่ะ ก็ลงไป นี่เองเนี่ยแล้วก็กบรอบๆหน่อยๆ อันนี้เราเราอย่าเอาดินใส่มากอย่าเอาดินใส่มากเพราะเราจะค่อยๆเหยียบเรื่อยๆ แต่นี่เราก็เหยียบละ เหยียบอย่าให้โพงอ่ะข้างล่างโพงไม่ได้ มันแน่นอ่ะ เรากบเกลือ ส่วนใหญ่ก็เหมือนกันครับครับเหยียบกันหมดเลยกันหมด แล้วก็ก็เหยียบอีกทีเนี่ย
เอามากบนี้หน่อยแล้ว
เนี่ยเห็นนี้เองฮะเดี๋ยวจอบก็ตามกบอีกที
ครับ
การปลูก
เดี๋ยวมีจอบตามกบอีกทีหนึ่ง
ง่ายนิดเดียวครับ
เอาจอบจ้ามานี่ก่อนมากบนี่ก่อน
เนี่ยต้นใหญ่ก็เหมือนปลูกเหมือนต้นเหมือนพุทธอ่ะ
มากบให้ รอรอ มาที่นี่เป็นไงบ้างครับพี่
สุดยอดครับ
สุดยอดนะ
ครับ สุดยอด
มาพอดีเลยนะมากำลังปลูกเลย
<laughs> ครับ สวนใหญ่มากครับ
ครับผม
ครับ
เอออย่าอย่าให้เลยข้างบนมากนะฝ่ามือเดียวพอ โคยโคยถ้าเลยมาไม่ได้ลากมือลากฝอยมันหายใจไม่ได้ลึก กบมันลึกไม่ได้นะครับตายนะฮะ
ครับ
กบพอดีพอดีดินเดิม
อ๋อต้องให้มีให้มีอากาศหายใจ
ก็พอดีพอดีครับผม
ครับมีพอดีดินเดิมอ่ะ อะไรนะอ่า อ่าอ่าลึกไปก็ต้องเคลียร์ออกนะครับ นะพอดีแล้ว เนี่ยเราเคลียร์หน่อยลึกไป อันนี้พอนะ
แค่นี้เองครับ
อันนี้ เนี่ย
ง่ายๆเหมือนเดิม
นี่ดินเดิมไหมเห็นไหมแดงๆ
ขอบคุณ
เดี๋ยวดูว่าพาไปดูเดี๋ยวเพื่อจะ
เดี๋ยวดูท่านนี้หน่อยครับ ขอบคุณครับ